ครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งอุปกรณ์นะครับ ในการที่เราสิต่อระบบน้ำใส่แปลงหญ้าแพงโกล่าของเรานะครับ ขั้นอันแรกนะครับ ของเราสิใช้เป็นระบบเทปน้ำพุ่งนะครับ เทปน้ำพุ่งตัวนี้สิเป็นแบบ 3 รูนะครับ สิเป็นแบบ 3 รู ประมาณนี้นะครับ สิเป็นแบบ 3 รูนี่ครับ บ่รู้ว่าสิเห็นบ่นะครับ อันนี้ขนาดของผมนะครับ ที่ผมใช้นะครับ 3/4 นะครับ 3/4 3/4 แล้วก็ชุดนี้นะครับ ระบบการต่อนี่ ผมว่าสิให้ดีนะครับ ไปถามพนักงานที่ซื้อนะครับ จั่งของผมนี่ซื้ออยู่ในโกลบอลเฮาส์หรือไทยพัสดุจั่งซี้นะครับ ของผมมันซื้อมาแยกกัน เพราะว่าหม้องหนึ่งเบิดนะครับ คืออันนี้ผมได้มาจากไทยพัสดุ อุปกรณ์นี่ผมได้มาจากโกลบอลเฮาส์นะครับ มันเลยสิบ่แมตช์กันปานใดนะครับ มันเลยสิหลวมๆกันจักหน่อยนะครับ ทีนี้สิให้ดีก็คือไปหาซื้อตรงที่มันมีที่หม้องเดียวครบนะครับ ทีนี้ปัญหาของผมตอนนี้ก็คือวาล์วตัวนี้นะครับ ที่ผมได้มานะครับ มันบ่พอดีกับท่อนะครับ ครับผม พอดีอุปกรณ์ที่ผมได้มานะครับ มันสิบ่พอดีกันนะครับ ก็คือวาล์วตัวนี้นะครับ ผมสิได้มาเป็นเบอร์ อันนี้เอิ้นจุกยางเนาะครับ ผมบ่รู้ว่าเพิ่นสิเอิ้นว่าจั่งใด ถ้าจุกยางนี่ครับ ผมสิได้เบอร์นี้มานะครับ ทับ 25 นะครับ 378 25-25 นะครับ 25 คือขอบวงยางตัวนี้นะครับ น่าสิเป็นที่ขอบวงยางนะครับ กับวาล์วตัวนี้ครับ เพราะว่ามันสิมีบอกอยู่นะครับว่าวาล์วตัวนี้ วาล์วเบอร์ 25 นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมแกะให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้ หยิบมาผิดซองอีกต่างหากครับ ทำไปซื้อก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้เป็นวาล์วน้ำชัยโยนะครับ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อครับ ก็คือผมใส่นะครับ ให้มันพอดีกันนะครับ กับวาล์วตัวนี้นะครับ ก็เลยมันสิเป็นเบอร์ 25 นี่แหละครับ ทีนี้นะครับ พอเบอร์ 25 มันสิบ่แมตช์กันกับเทปตัวนี้นะครับ เพราะว่าของเทปเฮามันสิเป็น 46 มิลนะครับ คือ 3/4 นะครับ 3/4 มันสิเป็น 46 มิล ทีนี้เวลาเอาเข้าไปนะครับ มันสิหลวมนะครับ เวลาเอาใส่ไปนะครับ มันสิหลวมนะครับ จั่งซี้ ผมก็เลยต้องใช้วิธีในการที่สิเอาวาล์วตัวนี้ครับ เอายางจุกยางใส่ไปทางนี้ แล้วก็เอานี่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็สิใช้ เคเบิลไทในการรัดไว้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็สิใช้ยางในรถยนต์นะครับ รัดเอานะครับ เพราะว่าอุปกรณ์มันบ่แมตช์กันนะครับ มันบ่แมตช์กัน มันอาจสิ ประสิทธิภาพก็สิบ่ดีปานใดนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องสิใช้นะครับ ก็คือให้มันเป็นชุดเดียวกันนะครับ อันนี้คือแนะนำนะครับ ที่นี่ตรงนี้นะครับ ผมก็สิใช้อีกจุกยางหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปจั่งซี้เนาะครับ ปึ๊บ เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ดอกสว่านนะครับ นี่ครับ ดอกสว่าน อันนี้ก็ต้องเป็นเบอร์ 25 นะครับ ดอกสว่านนี่ครับ เปิดจั่งใดล่ะ ฟึบ เดี๋ยวนะครับ ดอกสว่านอันนี้ครับ อันนี้คือไปเจาะมาแล้วนะครับ ไปลองเจาะมาเบิ่งนะครับ เบอร์ 25 นะครับ ในการที่เจาะท่อเมนเข้าไปก่อนนะครับ พอเจาะท่อเมนเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็ใส่ อันนี้สิเป็นสไลด์นะครับ ผสมน้ำฉีดเข้าไปนะครับ ฉีด ฉีด ฉีดใส่แล้วก็อัดเข้าไปนะครับ ใส่จุกยางอัดเข้าไปปุ๊บนะครับ ฝั่งนี้ก็เอาท่อ นี่ครับ ท่อนี่เฮานะครับ มาเสียบทางนี้ แล้วก็เอาเคเบิลไทรัดนะครับ ก็สิน่าสิใช้ได้นะครับ ผมสิใส่ส่งน้ำไปนะครับ โอเค เดี๋ยวการสิไปต่อจั่งใดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในคลิปอีกเทื่อนึงนะครับผม ตอนนี้มาอธิบายอุปกรณ์คร่าวๆให้เบิ่งก่อนนะครับ ก็คือมีเทปน้ำพุ่งนะครับ วาล์วปิดเปิดสามทางนะครับ ก็คือเป็นจั่งซี้นะครับ วาล์วปิดเปิดสามทางนะครับ พยายามให้มันแมทช์กันกับ ให้มันเบอร์เดียวกันนะครับ กับเทปน้ำพุ่งนะครับ มันก็สิบ่หลวมนะครับ แล้วก็มีจุกยางนะครับ นี่ครับ จุกยาง จุกยางนะครับ ก็มีอุปกรณ์สามอันหลักๆประมาณนี้นะครับ ที่ใช้ในการต่อนะครับ แล้วก็มีหัวซอนะครับ ผมบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังนะครับ คือเป็นดอกสว่านนะครับ ในการเจาะท่อนะครับ ครับ ประมาณนี้ โฮซอ โฮซอเจาะเหล็กนะครับ คือเป็นตัวนี้นะครับ เจาะไว้ถ้าเจาะท่อเมนนะครับ ที่นี่ท่อเมนของผมมันสิเป็นท่อ 3 นิ้วนะครับ กะมาเบิ่งนะครับว่าประสิทธิภาพสิดีส่ำใดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้างานอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด โอเคครับผม ครับผม ที่นี่นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็คือเป็นระบบส่งน้ำของผมนะครับ ที่นี่ผมเพิ่งมาซ่อมให้มันใช้ได้ปกตินะครับ เพราะว่าหน้าฝนว่าหั่นผมบ่ได้ใช้เลยนะครับ พอบ่ได้ใช้ก็คือถอดเก็บไว้ปกตินะครับ มันก็เลยสิถืกขี้ดินถืกหยังแหน่นะครับ ที่นี่ผมมาต่อให้งานให้ใช้ได้ใหม่แล้วนะครับ ก็คืออันนี้สิเป็นน้ำบาดาลที่เจาะขึ้นมาเลยนะครับ เจาะขึ้นมาปุ๊บนะครับ ผมก็ส่งเข้ามาในถัง 1,000 ลิตรนะครับ 1,000 ลิตรนะครับ ถัง 1,000 ลิตรตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือเป็นถัง 1,000 ลิตรนะครับ ก็คือสิมันเต็มน้ำเต็มถังนี่นะครับ ที่นี่เต็มถังนี่ออกไสจั่งใดนะครับ ก็คือผมต่อท่อออกมาเลยนะครับ ต่อท่อออกมา พอดีท่อตรงนี้ออกมามันสิเป็น 1 นิ้วนะครับ ที่นี่เป็น 1 นิ้วนี่ แต่ว่าน้ำของเฮานี่ ที่เข้ามันเป็น 1 นิ้วเคิ่งนะครับ แต่ออกมานี่เป็นนิ้วหนึ่งมันสิบ่พอนะครับ ผมก็เลยต้องใส่มันออกมาอีกทางหนึ่งนะครับ เพื่อให้น้ำนี่มันไหลทันกันกับทางขาเข้านะครับผม ตรงนั้นจะออกมาเป็น 3 ทับ 4 หุน คือเป็น 6 หุนนะครับ เป็น 6 หุน ฝั่งนั้นออก 6 หุน ฝั่งนี้ออกนิ้วหนึ่งนะครับ ก็คือฝั่งออกก็สิใหญ่กว่านิ้วเคิ่งอยู่นะครับผม ที่นี่นะครับ ก็มาเพิ่มมาเป็นนิ้วครึ่ง แล้วก็มาเข้าเป็นฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือเป็นท่อของผมนะครับ เป็นระบบส่งน้ำ โดยที่บ่ได้ใส่ปั๊มใส่หยังนะครับ บ่ได้ใส่ปั๊มในการอัดท่ออัดหยังนะครับ อัดส่งน้ำคือใส่มาจั่งซี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่เป็นแรงดันน้ำส่งปกติ ก็คือตัวนี้นะครับ ผมสิเป็นท่อเมน 3 นิ้วยาว อันนี้คือผมสิลองก่อนนะครับ ก็คือลองในแปลงหญ้าแพงโกล่าแปลงนี้นะครับ ว่าส่งน้ำมันสิส่งได้ทีละประมาณจักเส้นนะครับ ความยาวนี่ผมบ่ได้วัดนะครับ ก็คือสิส่งไปมันสุดพุ้นนะครับ สุดพุ้นนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นผมเป็นท่อเมน 3 นิ้วไว้นะครับ เป็นท่อเมนขนาด 3 นิ้ว เดินไปจนสุดคันแทฝั่งนั้นนะครับ แล้วเราก็สิลากท่อเทปน้ำพุ่งนะครับ เทปน้ำพุ่งยาวไปจนสุดนะครับ เบิ่งว่ามันสิส่งน้ำของเราได้ส่ำใดนะครับ ก็เป็นการทดลองนะครับ ให้พ่อพี่น้องเบิ่งไปนำกันนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ผมเห็นมาจากในคลิปหนึ่งของช่อง YouTube นะครับ ผมก็จำบ่ได้ว่ามาจากช่องใดนะครับ ผมเห็นเพิ่นนะครับ ใส่ที่เพิ่นสูบน้ำบาดาลไปพักไว้ในโอ่ง โอ่งแดงใหญ่นี่นะครับ แล้วก็ต่อท่อออกมานะครับ เป็นของเพิ่นนี่สิเห็นเป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ บ่ได้ใส่แรงดันอิหยังคือกันนะครับ บ่ได้ใส่เครื่องสูบน้ำอัดออกมา อัดเข้าเทปน้ำพุ่งก็ใส่ได้นะครับ คือบ่ได้ใส่เครื่องอิหยังเลย ผมก็เลยมีถังแล้ว 1,000 ลิตร มีท่อ 3 นิ้วอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยเอามาลองต่อใส่เบิ่งนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด สิมาเฮ็ดให้พ่อพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ แล้วก็สิมาสรุปให้เบิ่งว่าดีบ่ดี เวิร์กบ่เวิร์กส่ำใดนะครับ ก็ไปรอชมอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตไปลองต่อก่อนนะครับ สิเป็นจั่งใด โอเคครับผม เดี๋ยวทีนี้เราจะมาเริ่มเจาะกันเลย ใช้สว่านซอนะครับ เจาะเฉียงๆ นิดนึง นี่เดี๋ยวมานี่ อันนี้ก็คือจะเสร็จแล้วนะครับนี่ผมได้แล้วอันหนึงเดี๋ยวไปดูอันที่2ของผมนะครับ ปึ๊บ ประมาณนะครับผมจะกะเอาให้มันห่างกันสัก ประมาณ2เมตร เสร็จแล้วเราจะไปลองเปิดน้ำกันดู2เส้นดูนะครับว่า น้ำจะแรงไหมแล้ว ท่อน้ำที่ส่งดูดขึ้นมา ขนาดนิ้วครึ่งเนี่ย จะไหวไหมนะครับจะไหลทันกันไหม โอเค ขากลับก็ต้องจับไปด้วย มันจะมีฝั่งหนึ่งที่มัน พลิกอยู่นะครับเพราะว่าลมมันพัด โอเค มานี้ก่อน เพราะพอเราไปเปิดน้ำแล้วค่อยมาไล่ดูอีกทีหนึ่งครับ ตื่นเต้นมากเลยครับผม ต่อครั้งแรก ดูจากใน YouTube มาแล้วก็เอามาลองต่อจริงๆให้ เพื่อนๆดูเป็นการทดลองนะครับ ว่ามันจะได้ผลจริงไหม แค่ไหน โอเค อันนี้ผมวางไว้นี่ก่อน ควันพวกนี้ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคอันนี้ผมจะยังไม่ได้ปิดปลายท่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องการให้ น้ำมันไหลออกจาก เศษตรงนี้ก่อนเพราะมันมีเศษท่อที่ผมเจาะออกมาอยู่นะครับเผื่อผมยังล้างไม่หมด ก็จะปล่อยเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเปิดน้ำกันเลย เดี๋ยวเราไปเปิดน้ำกันเลยครับ เปิดน้ำกันเลย เปิดยากนิดนึง ไม่เปิดน้ำ เปิดน้ำไหลให้สุดเลยครับ แล้วเราก็ไปเปิด submerse กัน ไปเอา submerse ขึ้นนะครับ พรึบ พึบ submerse ทำงาน โอเค มาดูน้ำกันเลย อันนี้น้ำที่โอเคครับ submerse เต็ม เติมเรียบร้อยโอเค ไม่ไหลเบาจัง อ๋อโอเคไหลแล้วเต็มท่อครับ นี่เป็นน้ำที่ไหลออกมานะครับ น้ำที่ไหลออกมาทีนี้ ผมจะปิดนะครับโอ้โหดูครับ มีแมงมี อะไรเยอะเลยนะครับ <laughs> โอเค ปิดท่อกัน นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ พอเราปิดท่อปุ๊บ ก็จะไหลไป เป็นพุ่งออกอย่างนี้นะครับ น้ำ ยังไม่ได้แรงนะครับ เราจะไปดูกันว่า จะได้ผลแค่ไหนกันนะครับ ยังไม่เต็มท่อนะครับ อ๋อ พอดีอันนี้ผมเจาะชันไปนิดนึง ผมว่าอาจจะต้องให้เขาได้บิดท่อลง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไหลไหม ก็ไหลอยู่นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ประมาณนี้ แค่นี้หรือเปล่า ดูนะครับ อันนี้สองฝั่ง เดี๋ยวผมจะไล่ ดูไปทีละเส้นนะครับ ดูว่าเขาติดอะไรยังไงไหม อันนี้ก็ โอ้โห พออยู่ที่ปลายๆแล้วนะครับ ก็ จะไหลเบานิดนึง ไหลเบาอยู่ ฝั่งนี้จะอ๋อน้ำเพิ่งมาครับ น้ำเพิ่งมาอาจจะยังไม่ได้เต็มสาย ทั้งสองเส้นเลยนะครับนี่ ไล่มาไล่ๆกัน ดูว่าถ้าเต็มเส้นแล้วจะประมาณไหน อันนี้คือ น่าจะเต็มเส้นแล้วเพื่อนๆ อันนี้คือปลายสาย มันก็ไหลอยู่ครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะพอไหม <laughs> ไม่รู้ว่าจะพอไหม คำว่าพอคือไม่รู้ว่ามันจะเพียงพอสำหรับทำให้หญ้าเราเปียกชุ่มขนาดไหนนะครับ อันนี้คือเรามองคืนนะครับ ถามว่ามันสูงไหมมันก็สูงได้ประมาณศอกหนึ่งอันนี้คือต่อ2เส้นนะครับต่อ2เส้น มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ อาจจะอยู่ห่างกันนิดนึง เป็นการทดลองนะครับไม่รู้ว่า2เส้น3เส้นจะเป็นยังไงจะไหวไหม ตอนนี้ทำ2เส้นนะครับทำ2เส้น โอเค ถามว่าสวยไหมก็ <laughs> สวยครับ เราไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ ก็ถ้ามัน work ยังไงก็อาจจะมีแผนคือเราจะยกถังตัวนั้นขึ้นนิดนึงครับ สูงขึ้นประมาณสัก 2 เมตรนะครับ ให้สูงขึ้นประมาณสัก 2 เมตร ดูซิว่าน้ำเราเนี่ยจะไหลแรงขึ้นไหมนะครับ โอเค ฝั่งนู้นนะครับ น่าจะ work อยู่นะครับ ถ้าลดไปสักประมาณ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยง แดดวันนี้แดดจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แดดไม่แรงเท่าไหร่ น้ำเราก็ได้ประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเค นี่ครับเพื่อนๆ เราอยู่ปลายสาย ลองมองขึ้นไปก็ น้ำก็พุ่งอยู่ประมาณนี้ประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่ง โอเค น่าจะเปียกอยู่นะ ผมว่าถ้าเราลดไปนานๆ แต่อาจจะรอบๆตรงนี้อาจจะไม่ถึงนะครับ ผมว่าพอไม่ถึงก็เลยไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยจะยังไง จะ work สำหรับจะเพียงพอไหมนะครับ เดี๋ยวเรารีวิวอีกทีนึงนะครับสำหรับใช้งานจริง ไม่รู้มันห่างเกินไปหรือเปล่า ผมว่า นี่ครับ อันนี้ก็คือ เทปน้ำพุ่ง แต่ละข้างแต่ละฝั่งก็จะไหลแบบต่างกันนิดนึง แต่พอต้นๆก็จะสูงอยู่นะครับ ต้นๆฝั่งนี้จะสูงอยู่ อาจจะมีวิธีแก้คือช่วงต้นๆอาจจะห่างกันประมาณนี้น่าจะได้ แต่พอช่วงปลายๆก็คือเราอาจจะบีบเข้ามานิดนึงนะครับ บีบเข้ามานิดนึงเพื่อให้มันถึง ถ้าเวลาเราหว่านปุ๋ยใส่ปุ๋ยเนี่ย ผมก็จะใส่มากับน้ำเลยนะครับ ใส่ที่ถังฝั่งนู้นเลยโอเค มาดูกันว่าตอนนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูอีกอย่างหนึ่งคือไปดูที่ถังนะครับว่าเขาล้นไหมนะครับ ยาวน่าจะใช้หลายเส้นอยู่สำหรับตรงนี้นะครับ ผมว่าเผลอๆ <laughs> อาจจะต้องใช้เป็นแบบระบบเดิมครับ อาจจะเอาท่อกลมมาเลยนะครับ แล้วแบบเปิดปลายเอาแล้วก็เราลากสายเอานะครับ น่าจะ work กว่า อันนี้ก็จะมีน้ำหยดมานิดนึง เพราะผมไม่ได้ทากาวนะครับ คือเป็นการลองก่อนเลยว่าน้ำจะล้นไหม น้ำจะพอดีไหม จะใช้ได้ประมาณกี่เส้นกี่เส้นนะครับ อันนี้คือ2เส้น น้ำเราก็ โอเคไหม ถ้าเพิ่มอีกสักศอก อันนี้คือน้ำที่ไหลนะครับ ถ้าปุ๋ยผมก็จะใส่ในตรงนี้ไปเลยนะครับ เขาก็จะไปกับน้ำไปเลย โอเค ยืนพลาสติกเอาออกก่อนนะครับ เพื่อมันอุดตัน นี่คือ ในถัง 1,000 ลิตรไม่ล้นนะครับ คือไหลทัน แต่ถ้าเป็น3เส้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะไหลทันไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ทดลองไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้ใช้แค่2เส้นไปก่อน ดูซิว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ การทดลองให้เพื่อนๆดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อน ก็ ทีนี้เดี๋ยวไปดูสรุปอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะ work แค่ไหนกัน โอเคครับ โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังว่า ระบบนี้ จะ work ไม่ work จะยังไง เดี๋ยวขอลอง ใช้ไปก่อน แล้วเราจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้คือเป็นสอนการทดลองคร่าวๆนะครับ ว่ามันไหลดีไหมมันเพียงพอไหมยังไงนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับเพื่อนๆ ต้นๆก็ไหลแรงหน่อย ปลายๆก็ไหลช้าเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็อาจจะแก้ไขปัญหาโดยการ บีบเขาเข้านิดนึงนะครับ แล้วก็ น่าจะใช้ได้ถ้าเราเปิดนานนะครับ เปิดนานเพราะว่ามันก็จะชุ่มอยู่ หญ้าเราก็จะชุ่ม น่าจะได้ตัดอยู่นะครับ อาจจะเปิดสัก2วัน ตรงนี้2วัน อาจจะขยับไปอีก2วันนะครับ ตรงนี้ก็จะเราจะได้ตัดเป็นหน้าเป็นหน้าไป โอเค ครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เป็นการ ดูตัวอย่างให้ทำ ตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าต่อท่อน้ำหยด เอ้ยไม่ใช่น้ำหยดนะครับ การต่อท่อน้ำเทปน้ำพุ่งเนี่ย กับท่อเมน3นิ้ว โดยที่ไม่ใช้เครื่องอัดแรงดันอะไรเลยนะครับ เป็นการต่อผ่าน แท้งน้ำนะครับ ถังเก็บน้ำขนาด 1,000 ลิตรเปล่าๆเลยนะครับ ใช้ได้ผลขนาดไหนก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นมุมมองนะครับจากต้นทางนะครับ จากต้นทางก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหม ก็สูงอยู่นะครับ ประมาณ ผมว่าน่าจะเลย 50 เซนได้นะครับ สูงอยู่ปลายๆก็ตามสภาพนะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องอัดแรงดันนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับ อย่าลืมเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆนะครับผม กดไลค์ กดติดตามนะครับ ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่องวิถีคนวิถีวัวนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นการทดลองให้พ่อพี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับพ่อพี่น้องที่สนใจนะครับ ที่สิปลูกหญ้าแพงโกล่า ก็ให้เบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าระบบน้ำสิให้เป็นวิธีใดจั่งใด ก็ให้ลองมาเบิ่งคลิปนี้ก่อน เป็นการพิจารณาคร่าวๆนะครับ ของผมที่ใช้จริงนะครับ เห็นว่ามันเป็นจั่งใด มันดีบ่ดีจั่งใด ก็สิมาบอกให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บ่อยากสิให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปลงทุนลงแรงเฮ็ดอิหยังหลายนะครับ เฮ็ดระบบสปริงเกอร์นะครับ แปลงน้อยๆส่ำนี้ก็เบิดหลายนะครับ แต่เฮาใส่เครื่องสูบน้ำอัดนะครับ ระบบท่อวางท่อนี่ก็บ่ได้เบิดน้อยนะครับ ก็สิเปรียบเทียบให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าวิธีใดมันสิดีนะครับ ตอนนี้ปีว่างหั้นนะครับ ผมใส่วิธีคือสูบขึ้นบาดาลมา ออกจากบาดาลแล้วก็ราดเลยนะครับ ปีนี้สิมาใส่ระบบนี้เบิ่ง ก็สิเบิ่งว่ามันสิดีส่ำใด สิได้ผลดีส่ำปีที่แล้วบ่ ก็สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ฝากติดตามนำแหน่เด้อครับผม โอเค สำหรับมื้อนี้นะครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ